สวัสดีครับวันนี้จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าสัญชาติออสเตรเลียแบรนด์ SUPER SOCO กันนะครับซึ่งทางร้าน P-Bike สาขารามอินทรากมแปดได้ส่งมาให้ผมรีวิวสามคันนะครับวันนี้ก็เลยจะถ่ายให้ดูกันแบบคร่าวๆก่อนนะครับก่อนที่ผมจะรีวิวกันแบบเต็มๆอีกทีหนึ่งนะครับเรามาดูที่รุ่นแรกคันนี้กันก่อนนะครับคันนี้เป็นรุ่น tcmax นะครับบอกราคากันไปเลยนะครับราคาอยู่ที่แสนเจ็ดนะครับแต่ว่ารัฐช่วยเหลือประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้เป็นแนวสไตล์ผู้ชายนะครับเป็นแนว naked คราวนี้มาดูที่ขุมกำลังกันนะครับคันนี้เป็นมอเตอร์แบบขับกลางนะครับ สามพันเก้าร้อย วัตต์เลยนะครับแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับตรงนี้ก็เป็นสเตอร์หลังนะครับขนาดใหญ่ล้อเป็นล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับซึ่งถือว่าเป็นล้อที่ใหญ่เลยนะครับการทรงตัวนิ่งเลยครับเพราะว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าทั่วไปจะล้อประมาณ สิบ นิ้ว สิบสอง นิ้วเท่านั้นนะครับคราวนี้มาดูที่เบาะกันนะครับเป็นเบาะหนังนะครับสวยแบบคลาสสิกเลยนะครับที่ใต้เบาะไม่มีแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เขาจะวางอยู่ตรงนี้นะครับบริเวณเดียวกับถังน้ำมันของรถน้ำมันนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับมาดูแบตเตอรี่กันนะครับแบตเตอรี่เป็นขนาด เจ็ดสิบสอง โวลต์ สี่สิบห้า แอมป์นะครับซึ่งต้องบอกว่าแรงแน่นอนนะครับระยะทางก็อยู่ประมาณร้อยกว่าโลนะครับถ้าเราบิดไม่เร็วไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าบิดเร็วก็อาจจะอยู่ประมาณ แปดสิบ โล เก้าสิบ โล หรือ หนึ่งร้อย โล แล้วแต่ที่เราบิดนะครับบิดมากก็กินมากนะครับก็ถือว่าให้แบตเตอรี่มาแรงๆเลยนะครับคราวนี้มาดูที่ปุ่มสตาร์ทนะครับคันนี้มีกุญแจมาให้แต่ว่ากุญแจนี้เอาไว้ล็อกคอเท่านั้นนะครับคันนี้จะต้องสตาร์ทด้วยรีโมทเท่านั้นโดยการกดปุ่มนะครับปลดล็อกก่อนนะครับและก็กดปุ่ม push start นะครับเหมือนรถยนต์นะครับ นี่ครับหน้าจอก็จะติดนะครับสวยงามเลยครับหน้าจอก็เป็นแบบตัวเลขนะครับเหมือนมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีบอกเปอร์เซ็นต์มีบอกความเร็วนะครับความเร็วก็มีบอกทั้งแบบขีดแล้วก็เป็นตัวเลขด้วยนะครับ ไฟหน้าก็เป็นแบบโปรเจคเตอร์แสงสีขาวนะครับค่อนข้างสว่างเลยครับมาดูโช้คอัพครับโช้คอัพเป็นแบบ upside down นะครับหรือว่าโช้คหัวกลับ ส่วนล้อหน้าก็เป็นล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วเท่ากับล้อหลังเลยนะครับล้อใหญ่ๆครับคราวนี้มาดูอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้ก็เป็นรุ่น tc Max เหมือนกันนะครับเป็นแบบล้อซี่ลวดนะครับซึ่งล้อซี่ลวดก็จะให้ตัวได้ดีกว่าเหมาะกับการขี่ทางคูขระนะครับหรือทางแบบลุยๆหน่อยนะครับก็จะดีกว่าล้อแม็กนะครับแล้วก็จริงๆแล้วรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับก็เขาจะให้ล้อเป็นแบบขอบล้ออลูมิเนียมนะครับซึ่งต้นทุนจะสูงกว่าคันนี้ก็เลยราคาสูงกว่าล้อแม็กคันนี้รัฐช่วย สองหมื่น นะครับราคาก็เลยลดลงมาเท่ากันนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับซึ่งคันนี้ก็เหมือนกับคันเมื่อกี้นะครับรายละเอียดต่างๆเหมือนกันหมดเลยนะครับต่างกันแค่ตรงที่ล้อแม็กกับล้อซี่ลวดเท่านั้นนะครับเรียกว่าเหมือนกันหมดทุกจุดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ราคาเท่ากันนะครับอยู่ที่ว่าใครจะชอบแบบล้อแม็กหรือล้อซี่ลวดนะครับเนี่ยคันนี้ก็สีเหลืองๆนะครับผมชอบเลยครับคันนี้สวยมากๆนะครับคราวนี้มาดูคันที่สามกันนะครับคันนี้ออกแนว touring นะครับเห็นไหมครับรูปทรงแตกต่างกันเลยนะครับแล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนคันนี้ดูเบาะนั่งนะครับเบาะนั่งใหญ่มากนะครับเบาะนั่งหลังก็ใหญ่นั่งสบายนะครับทั้งคนขับทั้งคนซ้อนนั่งแบบนุ่มๆสบายๆจะไม่เหมือนกับ tc Max นะครับที่เบาะค่อนข้างจะสั้นนะครับเหมาะกับการนั่งคนเดียวหรือว่าซ้อนสองถ้าตัวไม่ใหญ่ก็พอที่จะซ้อนได้นะครับแต่ว่า cpx คันนี้นั่งแบบสบายๆเลยนะครับคราวนี้มาดูที่ขุมกำลังของคันนี้กันนะครับคันนี้เป็นแบบฮับมอเตอร์นะครับ สี่พัน วัตต์เลยนะครับมอเตอร์กำลังวัตต์สูงมากๆนะครับแล้วก็เป็นแบบสปริงเดี่ยวนะครับส่วน swing arm เป็นแบบ pro arm หรือเป็นแบบแขนเดียวนะครับจะมีแค่ด้านเดียวเท่านั้นซึ่งอีกด้านหนึ่งไม่มีนะครับจะมีเพียงล้อแม็กยึดกับมอเตอร์นะครับซึ่งจุดเด่นของคันนี้ก็คือสามารถถอดล้อออกได้เลยนะครับแยกจากมอเตอร์ได้เลยนะครับเพียงถอดน็อตสี่ตัวเท่านั้นเราก็สามารถปะยางหรือเปลี่ยนยางได้แบบง่ายๆเลยนะครับซึ่งต้องถือว่าเป็นแบรนด์เดียวนะครับที่ทำได้แบบนี้นะครับล้อถอดออกมาได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับสายไฟต่างๆเลยนะครับคราวนี้มาดูที่ body นะครับ body ก็งานดีนะครับ ต้องบอกว่างานพรีเมียมเลยนะครับเขาให้ rack มาด้วยนะครับนี่ อันนี้เป็น rack ด้านหลังนะครับไว้ยึดกล่องท้ายนะครับแบบหนาๆเลยเป็นที่จับได้ด้วยนะครับสำหรับคนซ้อนเรียกว่าไม่ต้องไปซื้อเพิ่มแล้วนะครับ ส่วนงานสีอะไรต่างๆนะครับผมว่าเกรดเดียวกับมอเตอร์ไซค์น้ำมันเลยนะครับงานดีนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับตอนนี้รัฐช่วยก็จะเหลือประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าบาทนะครับก็ถือว่าเป็นรูปทรง touring นะครับที่ขี่ดีนะครับคันนี้ขี่ดีมากนะครับอ่าคราวนี้มาดูที่แบตเตอรี่กันนะครับคันนี้เป็นรุ่นแบตลูกเดียวนะครับขนาด หกสิบ โวลต์ สี่สิบห้า แอมป์นะครับซึ่งสามารถวิ่งได้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ โลที่เกียร์หนึ่งนะครับถ้าที่เกียร์สองเกียร์สามก็อยู่ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ กิโลนะครับยิ่งเราบิดเร็วก็ยิ่งลดไวนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นแบตสองก้อนก็จะราคาบวกไป สี่หมื่น นะครับก็จะอยู่ราวๆประมาณ แสนเจ็ดหมื่น กว่าๆนะครับคันนี้เป็นรุ่นแบตก้อนเดียวนะครับ แต่รุ่นแบตก้อนเดียวก็มีข้อดีอย่างนะครับก็สามารถเก็บของได้นะครับมีช่องเหลือเป็น U-box นะครับถ้ารุ่นแบตสองลูกเราจะต้องใส่ลูกที่สองลงไปแล้วก็เสียบปลั๊กตรงนี้นะครับแล้วก็จะทำให้เก็บของไม่ได้เลยนะครับจะเต็มพื้นที่เลยครับคราวนี้มาดูที่หน้าจอนะครับเปิดเครื่องให้ดูนะครับ นี่นะครับโอ้โหแบบสวยๆเลยนะครับตัวเลขใหญ่ๆเลย อันนี้มีบอกความเร็วมีบอกเปอร์เซ็นต์แบตเป็นตัวเลขนะครับหน้าจอสวยครับ แล้วก็ให้ชิวหน้ามาด้วยนะครับเป็นแบบใสพลาสติกเกรดดีเลยนะครับเอาไว้บังลมนะครับสาย touring ไฟหน้าก็เป็นแบบ แอล อี ดี แสงสีขาวนะครับสไตล์โฉบเฉี่ยวเลยครับ มาดูที่โช้คหน้านะครับโช้คหน้าเป็น telescopic นะครับ ส่วนล้อหน้าก็เป็นล้อขนาด สิบหก นิ้วนะครับส่วนมอเตอร์หลังเมื่อกี้ลืมบอกนะครับมอเตอร์หลังล้อขนาด สิบสี่ นิ้ว นะครับล้อหลัง สิบสี่ ล้อหน้า สิบหก นิ้วนะครับเป็นแบรนด์ของ Super Soco นะครับ ก็วันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆกันประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวเต็มๆอีกทีหนึ่งนะครับยังไงแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องเล็กๆ Lek Rider กันด้วยนะครับ